ถ้าคุณเม้นว่าเม้นแรกตรงนี้ คุณไม่ใช่เม้นแรกจริงๆเลยครับ เอ๊ะผมพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไง ไม่ใช่เม้นแรกตรงกับในเมื่อมันไม่มีคอมเมนต์ เพราะวันนี้ครับผมจะพาไปดูเม้นแรกที่แท้ true เม้นแรกของโลกนี้ใน YouTube เลยครับ สวัสดีครับผมพลครับ และนี่คือ SaySci ครับ วันนี้เราจะพาไปย้อนดูถึงเม้นแรกจริง ๆ ตรงนี้นะครับผมไม่ได้ว่าว่าเอ้ยคอมเมนต์แรกมาอะไรอย่างนี้ผมไม่ว่านะ ซึ่งในการที่เราจะดูเม้นแรกเนี่ยเราต้องย้อนเวลากลับไปถึง สิบหก ปีเลยล่ะครับ ซึ่ง สิบหก ปีที่แล้วเนี่ยก็คือผมเพิ่งอายุ แปด ขวบนะฮะกำลังเรียนอยู่เลยนะครับ และนั่นเองก็เป็นจุดเริ่มต้นของเม้นแรกนั่นเองแหละครับ และเม้นแรกเป็นของใคร คอมเมนต์ว่าอะไรในวิดีโออะไรก่อนที่เราจะไปรู้กันครับ YouTube บอกว่าคนที่ติดตามผมเนี่ยน้อยมากๆถ้าเทียบกับคนดู เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ช่วยกันกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สาระไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและเรื่องน่ารู้แบบนี้แหละครับผม เอาละครับ เราจะย้อนเวลากลับไปมากกว่า สิบหก ปีนิดนึงครับ ไปถึงจุดเริ่มต้นของ YouTube ครับ ตอนแรกที่ YouTube ถูกสร้างขึ้นมาครับ คนที่สร้างเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เว็บไซต์ YouTube เป็นเว็บไซต์สำหรับแชร์วิดีโอแบบที่เราดูกันอยู่ทุกวันนี้ครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเว็บไซต์สำหรับหาคู่แหละครับ เว็บไซต์หาแฟนนั่นเองแหละ แต่เว็บไซต์หาแฟนที่มีฟังก์ชันในการอัปโหลดวิดีโอได้แหละครับ และก็มาถึงเหตุการณ์สำคัญครับ กลางปี สองพันห้า YouTube ได้เพิ่มฟังก์ชันขึ้นมา นั่นก็คือฟังก์ชันการคอมเมนต์นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้เราก็ต้องมาดูกันว่าคอมเมนต์แรกที่เกิดขึ้นเนี่ยมาจากไหนกันแน่ ซึ่งการที่เราจะไปสืบหาคอมเมนต์แรกของโลก เราก็น่าจะไปเริ่มที่วิดีโอแรกของโลกจริงไหมล่ะครับ เราก็ควรจะไปเริ่มที่วิดีโอแรกของโลกครับ เป็นวิดีโอของผู้สร้าง YouTube ชื่อคุณจาเวตครับผม ชื่อคลิปว่า Me at the Zoo หรือแปลเป็นไทยก็คือ ฉันที่อยู่ในสวนสัตว์แหละครับ วิดีโอนี้ครับถูกอัปโหลดในช่วงปลายเดือนเมษายนปี สองพันห้า นะครับ ซึ่งคอมเมนต์แรกนะครับมาจากคุณ Cobalt Graph ที่คอมเมนต์ว่า interesting แปลเป็นไทยก็คือน่าสนใจนะ พร้อมกับจุด สี่ จุดข้างหลังด้วยนะฮะ อย่าลืมจุด สี่ จุดสำคัญนะฮะ แต่นั่นไม่ใช่คอมเมนต์แรกของโลกเลยครับ ใครไปสืบตรงนี้ผิดเลยนะครับ เพราะว่า ยี่สิบแปด วันก่อนที่จะมีคอมเมนต์นี้ครับ มีคอมเมนต์แรกของโลกผุดขึ้นมาซะอย่างนั้นเลยครับ แต่คอมเมนต์แรกจริงๆ มันอยู่อีกวิดีโอนึงแหละครับ เป็นวิดีโอของคุณซูบาสเพนส์ชื่อว่า Good Times เป็นวิดีโอ stop motion ตลกๆแหละครับ และคอมเมนต์แรกนะครับ มาจาก user ที่ชื่อว่า Marco Cassie ครับ เมื่อ สิบหก ปีที่แล้ว คอมเมนต์ว่า L O L พร้อมกับเครื่องหมายตกใจเยอะๆเลยครับผม ซึ่ง LOL ตัวนี้ไม่ใช่เกม League of Legends แต่อย่างใดครับ LOL ตัวนี้ย่อมาจาก Laugh Out Loud หรือแปลเป็นไทยก็คือหัวเราะหนักมากนั่นเองเลยครับผม อย่างที่บอกครับเป็นคลิปตลกครับ คอมเมนต์แบบนี้ก็ make sense ครับ และนั่นเองก็คือคอมเมนต์แรกของโลกแหละครับ และหลังจากนั้นมา YouTube ก็พัฒนามาเรื่อยๆ ในส่วนของคอมเมนต์ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกดหัวใจ หรือเรื่องของการแบนคอมเมนต์ หรือการใช้เทคโนโลยีต่างๆ เช่น เอ ไอ ในการตรวจจับว่าคอมเมนต์นี้เป็นสแปมหรือคอมเมนต์ที่เราไม่ได้ต้องการหรือเปล่านะครับ ซึ่ง เอ ไอ ตรงนี้ก็คือความรู้ของคอมพิวเตอร์ที่เรามอบให้คอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็นการที่เราบังคับกฎเกณฑ์ไปเลย หรือว่าให้คอมพิวเตอร์เรียนรู้เองจากข้อมูลมากๆ ในกรณีนี้ก็คือคอมเมนต์มากๆ แล้วลองดูว่าคอมเมนต์แบบไหน ที่จะเป็นคอมเมนต์ที่เราไม่ต้องการ คอมเมนต์แบบไหนเป็นคอมเมนต์ปกติ และทาง เอ ไอ เนี่ยพอได้ข้อมูลตรงนี้มาแล้วก็จะสามารถประเมินคาดเดาได้ว่าคอมเมนต์ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยเป็นคอมเมนต์ที่เราต้องการหรือเราไม่ต้องการเลยครับ และนี่คือความสำคัญของเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ที่ซ่อนอยู่ในเรื่องที่น่าสนใจแบบนี้แหละครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กับพวกเรากลมๆข้างล่างนี้เลยนะครับ และอย่าลืมดู สอง คลิปนี้ครับ ข้างบนคือ playlist ของรายการเราทั้งหมดเลยที่เราจะมาเล่าเรื่องวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีให้ง่ายยิ่งขึ้น และข้างล่างคือคลิปที่ YouTube คิดว่าคุณควรดูจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมดูนะครับสำหรับวันนี้ผมพลจาก SaySci ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ